Oh no, don't throw out my Legos.
สวัสดีครับ วันนี้สำหรับบทเรียนของตัวชุด Simple and Power Machine ในวันนี้นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้เรียนในหลักการของเครื่องกลเบื้องต้นนะครับ ในหัวข้อของคานไปแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะพามาเรียน ในหลักการของเครื่องกลเบื้องต้นนะครับ ในหัวข้อของตัวนี้นะครับ ก็คือตัวผู้เล่หรือว่ารอกนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากบทเรียนที่เป็น เครื่องกลเบื้องต้นนะครับ ในหัวข้อของผู้เล่หรือว่ารอกแล้วนะครับ เราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือตัว Fishing Rod นะครับ หรือว่ากิจกรรมในการสร้างเบ็ดตกปลาขึ้นมาครับ ในวันนี้เราจะมีทั้งหมด 2 หัวข้อด้วยกันนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบายกันเลยว่าในหลักการของตัวผู้เล่หรือว่ารอกนะครับ มีหลักการทำงานแล้วก็ มีกี่ประเภทมีกี่แบบยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับรอกนะครับก็คือ หลักการของการที่เอาล้อนะครับ มันคือล้อที่เคลื่อนที่ไปด้วยเชือกนะครับ หรือว่าโซ่นะครับหรือว่าสายพานนะครับ ที่จะเชื่อมกันไปรอบๆนะครับ เส้นรอบวงของวงล้อนะครับ ก็คือระบบรอกนั่นเองนะครับ อย่างภาพที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ล้อด้วยกันนะครับ ที่เชื่อมกันด้วยสายพานนะครับ ในระบบรอกต่อเนื่องนะครับ สายพานจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง2ล้อเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่ ล้อที่มีการใช้พลังงานนะครับ ภายนอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีมอเตอร์เข้ามาติดนะครับ ล้อนี้จะเรียกว่าเป็นล้อขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็อีกล้อหนึ่งนะครับที่ถูกเชื่อมด้วยสายพานนะครับ เราจะเรียกว่าล้อตามนะครับ ซึ่งล้อขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ส่งผ่านพลังงานนะครับ ไปให้กับล้อตามนะครับ ทางสายพานนะครับ เมื่อล้อขับเคลื่อนหมุนนะครับ ล้อตามก็จะส่งต่อพลังงานไปทางสายพาน แล้วก็ทำให้ล้อตามหมุนนะครับ หมุนตามไปในทิศทางเดียวกันกับล้อที่ขับเคลื่อนนะครับ ในการทำงานของระบบรอกแบบสายพานนะครับ จะต้องอาศัยแรงเสียดทานนะครับ ของสายพานกับรอกนะครับ ถ้าหากว่าสายพานเนี่ยมีความแน่นมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดพลังงานที่สูญเสียไปในสายพานแล้วก็รอกมากเกินไปนะครับ แล้วก็จะสูญเสียไปที่เพลาด้วยนะครับ ของตัวมอเตอร์ที่เราเอามาติดนะครับ แต่ถ้าหากว่าสายพานนะครับหลวมเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ มีโอกาสที่สายพานจะหลุดออกจากตัวรอกได้นะครับ สำหรับการที่เราจะต้องการยกของที่มีน้ำหนักมากๆนะครับ ใช้รอกเดี่ยวนะครับ เพื่อยกน้ำหนัก ของวัตถุที่มีน้ำหนักมากเนี่ย จะยังไม่ทำให้การยกนะครับง่ายขึ้นครับแต่ว่าจะช่วยเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือว่าแรงที่ใช้ในการยกนะครับ แต่ว่าการใช้รอกแบบนี้นะครับ จะทำให้ยกน้ำหนักขึ้นได้นะครับ เมื่อเราดึงเชือกลงนะครับ ตามภาพที่เราเห็นนะครับ สามารถเป็นได้ทั้งรอกที่เคลื่อนที่หรือว่ารอกที่ตึงอยู่กับที่ก็ได้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างของการใช้งานรอกเบื้องต้นก็คือเสาธงนั่นเองนะครับ สำหรับในกิจกรรมของตัวผู้เล่หรือว่ารอกนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นใบงานนะครับที่เป็น Student Worksheet นะครับ แล้วก็จะมีการใช้โมเดลแบบประกอบนะครับ ในหนังสือเล่มที่1นะครับ หนังสือเล่มที่1ครับซึ่งเราจะเปิดไปหน้าที่ 18 นะครับ ก็เราจะเริ่มต่อนะครับตั้งแต่โมเดล C1 นะครับไปจนถึงโมเดล C10 ด้วยกันนะครับ ซึ่งในแต่ละโมเดลนะครับ ในตัวที่เป็น Student Worksheet ของเรานะครับ ก็จะมีนะครับ แบบฝึกหัดให้น้องๆนะครับ ได้เขียนคำตอบนะครับ ว่าหลังจากที่เราประกอบโมเดลแต่ละโมเดลแล้วนะครับ และทดลองโมเดลนั้นนะครับ ตามคำอธิบายแล้ว ให้ผลอย่างไรนะครับ ให้เราเขียนอธิบายมาที่ ช่องด้านล่างได้เลยนะครับ หลังจากที่น้องๆได้ ต่อโมเดลนะครับ แล้วก็ทำในแบบฝึกหัดตัวที่เป็น Student Worksheet แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาสรุปกันว่าในแต่ละ C นะครับตั้งแต่ C1 ถึง C10 นะครับ แต่ละโมเดล มีการ ทำงานอย่างไร แล้วก็แตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตอนท้ายของการสรุปกันเลยนะครับ สำหรับในขั้นตอนของการสรุปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปจากโมเดลที่เราต่อมานะครับ ตั้งแต่ C1 ถึง C10 นะครับ ว่าแต่ละโมเดลมีการทำงานอย่างไร แล้วก็ต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มกันที่โมเดลของ C1 กันเลยนะครับ สำหรับตัวโมเดลของโมเดล C1 นะครับ เมื่อเราหมุนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวล้อที่ทำการขับเคลื่อนนะครับ เมื่อเราหมุนตัวล้อขับเคลื่อนนะครับ ตัวล้อตามเนี่ยก็จะหมุนตามนะครับ จากการส่งผ่านกำลังของสายพาน หรือว่าตัวยางที่เป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เมื่อเราหมุนนะครับโมเดล C1 เนี่ยจะมีทิศทางแล้วก็ความเร็วนะครับ เหมือนกันนะครับ ทั้งทิศทางแล้วก็ความเร็วเลยครับ ล้อขับเคลื่อนหมุนอย่างไรนะครับ ทิศทางของล้อตามแล้วก็ความเร็วจะมี ขนาดหรือว่าความเร็วแล้วก็ทิศทางเหมือนกันกับตัวที่เราหมุนเลย สำหรับโมเดลของ C2 นะครับ ก็จะมีขนาดของล้อตามนะครับ มีขนาดเล็กกว่าล้อขับเคลื่อนนะครับ เมื่อเราหมุนล้อขับเคลื่อนนะครับ ตัวล้อตามก็จะหมุนด้วยความเร็วที่เร็วกว่านะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับ แต่ว่ามีทิศทางหมุนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะทำให้ ล้อที่หมุนตามเนี่ยหมุนเร็วกว่าล้อที่ขับ นี่ก็คือการทำงานของตัวโมเดล C2 นะครับ สำหรับโมเดล C3 นะครับ C3 ก็จะเห็นว่า จะตรงกันข้ามกับโมเดล C2 นะครับ ก็จะมี ล้อตาม ที่มีขนาดใหญ่กว่าล้อขับเคลื่อนนะครับ เมื่อเราหมุนล้อขับเคลื่อนก็จะเห็นว่าจะทำให้ช้าลงนะครับ ล้อตามจะมี การ ลดความเร็วลงนะครับ ล้อขับเคลื่อนหมุนหลายรอบนะครับ แล้วกว่าที่ล้อตามจะหมุนครบ1รอบนะครับ ก็จะเป็นการทำงานของโมเดล C3 นะครับ สำหรับโมเดล C4 นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตัวสายพานจะมีการบิดไขว้กันเล็กน้อยนะครับเวลาเราหมุนนะครับตัวนี้โมเดล C4 ที่ล้อขับเคลื่อนกับล้อตามเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนะครับแต่ว่ามีการทำให้สายพานมีการบิดไขว้กันนะครับเมื่อเราหมุนนะครับทิศทางจะตรงกันข้ามกันนะครับ ทำให้ทิศทางตรงกันข้ามกันทันที นะครับ เราหมุนตัว ล้อขับเคลื่อนไปในทิศทางนี้นะครับแต่ว่าตัวล้อตามเนี่ยหมุนกลับมาหาล้อขับเคลื่อนในทิศทางนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำงานของโมเดล C4 นะครับ ครับผมสำหรับในโมเดล C5 นะครับก็จะเห็นว่า จะเป็นการ เปลี่ยนรูปแบบนะครับของตัวรอกนะครับแบบนี้จะเป็นการเปลี่ยนทิศทางการหมุนนะครับเมื่อเราหมุนตัว ล้อขับเคลื่อนนะครับตอนนี้มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัว ล้อที่เป็นล้อตามนะครับก็จะมีขนาดเล็กเช่นกันนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราหมุนล้อขับเคลื่อนนะครับ แล้วเราบิดสายพานออกไปในมุมนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางหรือว่าเปลี่ยนมุมในการหมุนนะครับ เราหมุนใน ตัวที่เป็นล้อขับเคลื่อนในระนาบนี้นะครับแต่ว่า ตัวที่เป็นล้อตามเนี่ยจะหมุนอีกระนาบหนึ่งนะครับเป็นการเปลี่ยนมุมนั่นเองนะครับ โดยใช้ตัวสายพานสีเหลืองตัวนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนมุมก็จะเป็นการทำงานของตัวโมเดล C5 นะครับ ครับสำหรับโมเดล C6 นะครับก็จะเห็นว่าจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับตัวโมเดล C6 เนี่ย ตัวล้อขับเคลื่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่มือเราหมุนนะครับ ล้อขับเคลื่อนชุดแรกนะครับจะมีตัวนี้นะครับมีขนาดเล็กก็จะไปขับเคลื่อนตัวล้อตามที่มีขนาดใหญ่ หลังจากนั้นนะครับตัวล้อตามตัวนี้นะครับก็จะมาขับเคลื่อน ตัว ล้อตามที่อยู่ด้านหลังที่มีขนาดเล็กอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะไปขับเคลื่อนตัว เอาพุตหรือว่าตัวออกนะครับกำลังส่งตัวสุดท้ายนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับล้อตามตัวสุดท้าย อันนี้เวลาที่เราหมุนนะครับจะสังเกตว่าตอนแรกมันจะมีความเร็วนะครับอยู่ที่ล้อตามตัวแรกเนี่ย เร็วอยู่นะครับแต่ว่าก็จะเป็นการลดความเร็วไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเราก็จะมาลดความเร็วอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ตัวล้อตามตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการลดความเร็วลงไปนะครับ2ขั้นก็จะ สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือกำลังนะครับกำลังที่ออกตรงนี้จะมีแรงกำลังแรงบิดมากขึ้นนะครับ แต่ว่าจะมีความเร็ว ลดลงนั่นเองนะครับเป็นแบบการทำงานของตัวโมเดล C6 นะครับ สำหรับโมเดล C7 นะครับตัวโมเดล C7 เนี่ยจะมีตัว ล้อขับเคลื่อนอยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าจะมีการเชื่อมต่อ สายพานออกไปยังล้อตามนะครับ2ตัวด้วยกันนะครับจะมีล้อตามฝั่งนี้กับล้อตามฝั่งนี้ เวลาที่เราหมุนนะครับตัวล้อขับเคลื่อนก็จะเห็นว่าตัวล้อตามทั้ง2ล้อเนี่ยจะไปทิศทางเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีการ ลดความเร็วลงนะครับเพราะว่าตัวล้อขับเคลื่อนตรงกลางของเรานะครับมีขนาดเล็กนะครับก็จะได้กำลัง ออกไปที่ล้อตามทั้งสองข้างนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการทำงานของตัวโมเดล C7 นะครับ ครับผมสำหรับในโมเดล C8 นะครับจะเป็นในรูปแบบของรอกนะครับแต่ว่าในตัวรอกตัวนี้นะครับ จะไม่มีการเพิ่มหรือลดความเร็วแล้วก็ตัว แรงแล้วก็น้ำหนักทั้งหมดในการยกนะครับจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของตัวตุ้มน้ำหนักด้านล่างนะครับตัวรอกเนี่ยจะรับน้ำหนักโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าเราจะหมุนรอกปล่อยลงนะครับหรือว่าเราจะยกรอกขึ้นนะครับ ตัวรอกจะรับน้ำหนักโดยตรงจากตัวน้ำหนักของตุ้มน้ำหนักนะครับไม่ว่าตัวตุ้มน้ำหนักจะมีขนาดหนักหรือเบาเท่าไหร่นะครับก็ ตัวแรงทั้งหมดจะมาถูกดึงอยู่ที่รอกโดยตรงเลยนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นการทำงานของโมเดล C8 นะครับ ต่อมานะครับสำหรับในโมเดล C9 นะครับ โมเดล C9 ก็จะมีการเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้หลักการนี้ก็จะเป็นการใช้แบบ รอกเดี่ยวแบบตายตัวนะครับคือเรา fix รอกตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวเชือกนะครับมาผูกกับตัวน้ำหนักตัวนี้นะครับซึ่งการทำงานของตัวโมเดล C9 เนี่ยเช่นเดียวกันกับโมเดล C8 นะครับก็คือจะไม่มีการเพิ่ม น้ำหนัก หรือว่าเพิ่มความเร็วหรือว่าไม่มีการเพิ่มลดความเร็วน้ำหนักแล้วก็รวมถึงแรงที่ใช้ในการดึงด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คือจะมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับจะมีการเปลี่ยนทิศทางของแรงคือ การที่เราดึงโดยตรงนะครับเราจะใช้ตัวรอกนะครับเป็นตัวทุ่นแรง ครับและเป็นการเปลี่ยนทิศทางของแนวการดึงน้ำหนัก เป็นการทำงานของตัวโมเดล C9 นะครับ สำหรับในโมเดล C10 นะครับจะมีการ ใช้รอกนะครับอยู่2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกเนี่ยจะมีที่มาจากโมเดล C9 ก็คือตัวนี้ จะเป็นรอกแบบที่ถูกตึงไว้นะครับก็คือรอกเดี่ยวแบบตายตัว แล้วก็จะมีรอกเดี่ยวแบบเคลื่อนที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง2รอกเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะครับ อันนี้ ความต่างของ C10 นะครับจะต่างจากโมเดล C9 ตรงที่จะมีการเอาเชือกนะครับไม่ได้ต่อกับตัวโหลดโดยตรงนะครับแต่ว่าจะถูก ตึงอยู่ที่ ด้านบนนะครับของตัวคานตัวนี้นะครับแล้วก็คล้องมายังตัว รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ตัวนี้นะครับแล้วก็วนกลับขึ้นไปที่ รอกเดี่ยวตายตัว นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดึงนะครับเวลาที่เราดึงจะทำให้ตัว โมเดลของ C10 นะครับจะมีความเร็วช้ากว่านะครับในรูปแบบของโมเดล C9 นะครับจากการที่เอาเชือกมาต่อกับโหลดโดยตรงนะครับเพราะว่า เรามีการวนเชือกนะครับ มีการวนเชือกไปที่ รอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะครับ ทำให้ตัว เชือกตรงนี้นะครับมันมี การเพิ่มความยาวของเชือกนะครับเป็น2เท่าจากโมเดล C9 นะครับก็เลยทำให้เหตุผลของการดึงตรงนี้เลยมีความเร็วช้ากว่าโมเดล C9 นะครับก็จะเป็นการทำงานของโมเดล C10 นั่นเอง
3 2 1
ครับหลังจากที่น้องๆได้ทดลอง เรื่องของผู้เล่นะครับตั้งแต่โมเดล C1 ถึง C10 มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับให้น้องๆทดลองนะครับหลังจากที่เรียนรู้หลักการพื้นฐานมาแล้วนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้ก็จะใช้ความรู้ในของเรื่องผู้เล่หรือว่ารอกนะครับเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เราจะให้ไปต่อโมเดลนะครับที่ อยู่ในโมเดล A1 แล้วก็โมเดล A2 นะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรม Fishing Rod นะครับหรือว่าการสร้างเบ็ดตกปลาขึ้นมานั่นเองในโมเดล A2 นะครับน้องๆจะได้ประกอบในส่วนของ ครึ่งแรกของโมเดลนะครับและในส่วนของโมเดล B2 นะครับ น้องๆจะได้ประกอบในส่วนของครึ่งหลังของโมเดลนะครับเสร็จแล้วเราจะเอาทั้ง โมเดล B2 แล้วก็โมเดล A2 นะครับมารวมกัน นะครับก็จะได้เป็นตัวเบ็ดตกปลาขึ้นมานะครับ หลังจากที่น้องๆประกอบโมเดลเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีใบงานนะครับก็คือตัวใบงานใบนี้นะครับ ซึ่งจะให้น้องๆนะครับได้ทดลองอยู่ทั้งหมด3แบบด้วยกันนะครับแล้วก็เอาผลที่ได้จากการทดลองมาบันทึกผล นะครับ ซึ่งในใบทดลองนะครับก็จะมีให้น้องๆใส่ค่านะครับมีการทดลองอยู่2แบบด้วยกันนะครับ หลังจากที่น้องๆได้ทดลองอยู่3แบบแล้วนะครับคำตอบที่น้องๆต้องใส่ก็คือ นะครับในด้านในเรื่องของความเร็วนะครับ การทดลองรูปแบบไหนให้ มีความเร็วแบบ เร็วสุดนะครับแล้วก็มีความเร็วแบบช้าหรือว่าแบบช้ามากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของการใช้แรงนะครับ ในการทดลองทั้ง3รูปแบบ รูปแบบไหนนะครับใช้แรงดึงเยอะนะครับแล้วก็ใช้แรงดึงปานกลางแล้วก็ใช้แรงดึงน้อยนะครับ ซึ่งในลักษณะของการทดลองเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทดลองให้ดูเลยลักษณะของการทดลองแบบแรกนะครับก็คือจะมีตัวเบ็ดตกปลาที่เราตกมาได้นะครับซึ่งตอนแรกจะเป็น โมเดลแรกก็คือรอกเดียวแบบ ตายตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวปลานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับให้น้องๆเอาเบ็ดนะครับเกี่ยวที่ตัวปลา นะครับ แล้วก็ให้เราใช้นะครับมือดึงนะครับมือดึงเชือกตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันมีความเร็วในการดึงเนี่ย นะครับมีความเร็วในการดึงคือเร็วหรือว่าช้าหรือว่าช้ามากๆนะครับแล้วให้บันทึกลงไปในตารางนะครับแล้วก็สังเกตน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักในการดึง เราต้องใช้แรงมากนะครับหรือว่าใช้แรงปานกลางหรือว่าใช้แรงน้อยนะครับ ต่อไปในลักษณะของการทดลองแบบที่2นะครับ เช่นเดิมคือให้น้องๆใช้เบ็ดนะครับ โดยที่ใช้โมเดล รอกเดี่ยวแบบตายตัวนะครับแล้วก็เกี่ยวไว้ที่ตัวปลานะครับ แล้วก็ให้เราหมุนนะครับคราวนี้จะให้เราหมุนนะครับ ให้เราหมุนที่ ตัว รอกตรงนี้นะครับแล้วก็สังเกตว่ามีความเร็ว นะครับแบบไหนนะครับก็คือ ความเร็วเร็วหรือว่า ปานกลาง นะครับหรือว่าช้านะครับ เสร็จแล้วก็สังเกตว่าน้ำหนักในการหมุนของเรานะครับต้องใช้น้ำหนักหรือว่าแรงในการหมุนเนี่ย ใช้แรงน้อยใช้แรงมาก
Your greatest fear.
แล้วก็แบบที่3นะครับให้เราใช้แบบ รอกเดี่ยวแบบเคลื่อนที่นะครับก็คือเราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวรอกตรงนี้นะครับให้ตัวเชือกมาคล้องอยู่ที่รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับก็เอารอกนะครับมาคล้องที่ตัวปลานะครับ แล้วก็ทำการทดลองนะครับหมุนนะครับหมุนตัวรอกตรงนี้นะครับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้บันทึกผลลงไปในตารางนะครับว่า มีการใช้ความเร็วนะครับ น้อยหรือว่าใช้ความเร็ว มากนะครับหรือว่า ใช้ความเร็วแบบช้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำหนักนะครับในการหมุนก็ให้น้องๆสังเกตว่ามันใช้แรงในการหมุนเนี่ย ใช้แรงมากใช้แรงปานกลางหรือว่าใช้แรงน้อยนะครับ ก็บันทึกผลลงไปในตารางได้เลยนะครับ สำหรับการบันทึกผลนะครับน้องๆให้ ทดลองแล้วก็ลองบันทึกผลจาก6คำที่อยู่ในกรอบนะครับ ก็จะมี3การทดลอง3แบบที่อธิบายไปนะครับหลังจากที่ทดลองเสร็จแล้วก็ลอง บันทึกผลนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมของวันนี้นะครับก็จะจบอยู่ที่2กิจกรรมเท่านี้นะครับในส่วนของบทเรียนหน้านะครับเราจะมาทำกิจกรรมในเรื่องของอะไรกันก็ให้คอยติดตามในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
gammaco ประเทศไทย จำกัด